คลิปนี้ครูติ๊กก็อยากจะขอแนะนำ ห้า เว็บไซต์ดาวน์โหลด Sound Effect ฟรีสำหรับงานวิดีโอและงานไฟล์เสียงต่างๆ ไม่ติดลิขสิทธิ์นะครับ
แค่เปิดช่อง ห้องเรียนครูติ๊กมา จะพบว่ามีความรู้รออยู่อีกมากมาย
สวัสดีครับ มาพบกับช่องห้องเรียนครูติ๊กนะครับ ทุกเช้าวันอาทิตย์เวลา เก้านาฬิกา เวลาดีที่จะมาพบกับเทคโนโลยีสารสนเทศที่ง่ายๆ เข้าถึงได้ทุกที่ทุกเวลากับช่องห้องเรียนครูติ๊กนะครับ คลิปนี้ครูติ๊กก็อยากจะขอแนะนำ ห้า เว็บไซต์ดาวน์โหลด Sound Effects ฟรีสำหรับงานวิดีโอและ งานไฟล์เสียงต่างๆ ไม่ติดลิขสิทธิ์นะครับ ก็เหมาะสำหรับท่านที่กำลังมองหาเสียงเอฟเฟกต์ประกอบคลิปเจ๋งๆนะครับ เอาไว้ใช้ประกอบคลิปของเราให้ดูดีมีสีสันและก็มีลูกเล่นนะครับ ไม่น่าเบื่อ จะมีเว็บไซต์อะไรบ้าง เราไปติดตามรับชมกันครับ ก่อนไปรับชมก็ฝากไว้ถ้าชอบคลิปนี้ชอบแนวทางของช่องนี้นะครับ ก็ช่วยกดแชร์ กดไลค์ ถูกใจก็กดติดตามทั้ง ห้า ช่องทางของห้องเรียนครูติ๊กนะครับ แล้วไปพบกับการแนะนำ ห้า เว็บไซต์ สามารถดาวน์โหลด Sound Effect ไปใช้งานแบบฟรีๆกันได้เลยครับ ครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มแรกเราก็เปิด Google Chrome ขึ้นมานะครับ ในช่องค้นหาตรงนี้นะครับ เราก็พิมพ์ว่า myinstant ได้เลยนะครับ นี่ myinstant dot com นะครับ นี่นะครับ พิมพ์ว่า myinstant dot com จากนั้นก็กด enter ได้เลยนะครับ อันบนเนี้ยที่เป็นไอคอนเป็น รูปปุ่ม push button นะครับ สีแดงตัวนี้ก็เป็นสัญลักษณ์ของเว็บไซต์ เป็นไอคอนของเว็บไซต์ MyInstant นะครับ จากนั้นก็คลิกเข้าไปเลยนะครับนี่เราก็จะเห็นปุ่มมากมายเลยประมาณนี้นะครับ นี่นะครับประมาณนี้นะครับ เราอยากจะทดสอบฟังเสียงอะไรก็กดฟังเสียงดู ยกตัวอย่างเช่น ผมจะฟังเสียงนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็มีเสียงนี้ นี่นะครับ นะ นะครับ นี่ก็เป็นเสียงตัวอย่าง ถ้าเราก็กดฟังไปเรื่อยครับ ถ้าชอบอันไหนก็เอาไปใช้อันนั้นนะครับ นี่ นี่นะครับ อาร์ค นี่นะครับ เเราจะได้ยินในคลิปบ่อยๆนะครับเสียงพวกนี้นะครับเขาก็ไป มาดาวน์โหลดเอาตรงนี้ไปใช้งานนะครับ มีเยอะแยะเลยนะครับ มีเยอะแยะเลยนี่ครับ หรือว่าเราอยากจะ เจาะจงเลยนะครับ เราก็มาที่ search นี่ตรงนี้นะครับนะพิมพ์ข้อความสมมติผมต้องการเสียงว้าวนะครับ ก็ W O W เลยนะครับ ก็กด Enter ลองดูนะครับ นี่ ก็จะมีว้าวแต่ละแบบให้เรานะครับ นี่ นี่ครับ หรือจะเป็นแบบนี้ อ่า
Oh my god! Wow!
นะครับ สมมุติว่า เราอยากได้ชื่อ ไฟล์เสียงต่างๆ แต่เราจำชื่อไม่ได้ เราลองพิมพ์ภาษาไทยลงไปดู อย่างเช่นอาการตกใจนะครับ เราอยากได้ ไฟล์เอฟเฟกต์เป็นแบบแนวตกใจนะครับ เราก็พิมพ์ว่าตกใจเลยนะครับ นี่พิมพ์ว่าตกใจจากนั้นก็กด enter เลยนะครับ นี่ตกใจก็จะมานะครับ เราลองมาฟังเสียงตกใจแรกก่อนเป็นอย่างนี้ นี่เสียงตกใจแรก เสียงตกใจที่สองนะครับ เสียงตกใจที่สาม เสียงตกใจที่สี่ นี่นะครับ ในไฟล์เสียงตกใจเนี่ยจะมีอยู่สี่รูปแบบนะครับ เราชอบรูปแบบไหนก็กดไปใช้งานได้นะครับ โดย คลิก ที่ตัวอักษรพวกนี้นะครับ จากนั้นก็ มาเลือกดาวน์โหลด เอ็ม พี สาม ตัวนี้นะครับ ใช้งานง่ายครับเว็บไซต์นี้ครับนี่ จากนั้นเราก็ไปเซฟไว้ได้เลยนะครับนี่ นะครับ เว็บไซต์นี้ใช้งานง่ายนะครับ ก็อยากจะแนะนำนะครับสำหรับท่านที่มองหาเอฟเฟกต์ที่กวนๆเอฟเฟกต์ตลกๆหรือเอฟเฟกต์ที่อาจจะสนับสนุนให้เว็บไซต์เราให้คลิปเรานั้นนะครับ มีความน่าตื่นเต้นหรือน่าสนใจนะครับ ก็ลองมาใช้ เว็บไซต์ มายอินสแตนต์ ดอท คอม ได้นะครับ แจกเอฟเฟกต์แบบกวนๆทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษและก็นานาชาติเขาใช้กันนะครับ เว็บไซต์นี้นะครับก็ลองมาใช้งานกันดูสำหรับเว็บไซต์แรกที่แนะนำในคลิปนี้ก็คือ มายอินสแตนต์ ดอท คอม นะครับ ต่อมานะครับเป็นเว็บไซต์ที่สองที่อยากจะแนะนำนะครับ ก็คือเว็บไซต์ Mixkit นั่นเองนะครับ ในช่องค้นหาตรงนี้นะครับ เราก็พิมพ์เลยว่า Mixkit M I X นะครับ K I N I K I T นะครับ Mixkit อย่างเงี้ยนะครับ Mixkit Sound Effect ตรงนี้นะครับ นะ Mixkit Sound Effect ก็ นะก็จะเลื่อนลงมาอยู่ตรงนี้นะครับ Mixkit นะครับนี่นะครับ Mixkit เว็บไซต์ Mixkit นะ Sound Effect เนี่ยนะครับก็จะ ให้เราดาวน์โหลดไปใช้งานได้ฟรีไม่ต้องสมัครสมาชิกใดๆทั้งสิ้น แล้วคุณภาพเสียงนี่สูงมากนะครับ เอาไปทำตัดต่อทำคลิปทำอะไรต่างๆได้เลยนะครับ แล้วก็เสียงดีมากนะครับ สามารถใช้งานฟรีได้ว่าอย่างนั้นนะครับเนี่ยนะครับเอฟเฟกต์เสียงฟรีสุดเจ๋งนะครับ ที่ให้คุณสามารถใช้ในโปรเจกต์วิดีโอของคุณถัดไปได้ฟรีเลยนะครับ นี่เราลองมาฟังเสียงดูนะครับ อันนี้เป็นเกม art เกมย้อนยุคนะครับ เสียงเป็นอย่างนี้นะครับ นะครับ หรือจะเป็นเสียงสุนัขเห่าสองครั้งนะครับนะ นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นเสียงสุนัขเห่านะครับ หรือจะเป็นเสียงนี้นะครับ นะครับ เสียงมีคุณภาพดีมากเลยนะครับ แล้วก็มีให้เราเลือกเยอะแยะเลยนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ก็เป็นเว็บไซต์ Sound Effect เสียงที่ดีมากนะครับ เราก็ สามารถเอาไปใช้งานได้เลยนะครับเนี่ยนะครับ เยอะแยะเลยนะครับ ก็ฝากไว้สำหรับเว็บไซต์ Mixkit นะครับ ดาวน์โหลดไปใช้งานง่ายๆนะครับ วิธีการดาวน์โหลดนะครับ สมมุติว่า เราชอบอยากได้เสียงสุนัขตรงนี้นะครับ ผมก็ เห็นปุ่มดาวน์โหลดตรงเล็กๆตรงนี้ลูกศรชี้ลงตรงนี้นะครับ เราก็คลิกเลยนะครับ นะ นี่เขาจะให้มาติดตั้งได้เลย เราก็ไว้ที่ดาวน์โหลดนะครับ เราก็เซฟเลยนี่ครับ เพียงเท่านี้เองนะครับ เราก็จะได้เสียง นี้ไปใช้งานได้แล้ว เห็นไหมครับ ไม่ยากเลยนะครับ แล้วก็เสียงมีเยอะแยะเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสียงธรรมชาติ เสียงเปลี่ยนผ่านนะครับ นี่ครับ มีเสียงต่างๆ เสียงธรรมชาติ เทคโนโลยีนะครับ เสียงตลกมากมาย นะครับ เสียงแจ้งเตือน เสียงสัตว์ เสียงขนส่งมนุษย์ สงคราม อุปกรณ์ ไลฟ์สไตล์ เกม และก็มากกว่าก็มีนะครับ ลองมา เลือกไปใช้งานกันดูนะครับ มีให้เลือกเยอะแยะเลย อันนี้ก็เป็นเว็บไซต์ Mixkit นะครับ อ่า เอฟเฟกต์เสียงที่ฟรีที่สุดนะครับ ที่ฟรีที่ดีที่สุดนะครับ ก็ ฝากไว้เป็นเว็บไซต์ที่สองนะครับ ต่อมานะครับ เราไปดูเว็บที่สามกันนะครับ อ่า ก็เปิด Google Chrome ขึ้นมานะครับ ในช่องค้นหานะครับ ลองพิมพ์คำว่า Pixabay นะครับ นี่นะครับ Pixabay นะ ก็กด Enter เลยนะครับ คลิกเข้าไปนะครับ Pixabay เนี่ยนะครับ นอกจากจะเป็นศูนย์รวมของ แหล่งรวมรูปภาพนะครับ หรือไฟล์ภาพประกอบต่างๆแล้วเนี่ยนะครับ ก็ยังมีวิดีโอมีเพลง และก็มีเสียงประกอบนะครับ ทีนี้เราลองคลิกที่เสียงประกอบตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น Sound Effect นั่นเองนะครับ นี่นะครับ เราก็จะ เข้ามาส่วนของ เอฟเฟกต์เสียงที่ไม่มีค่าลิขสิทธิ์นะครับ พร้อมให้ดาวน์โหลดใช้งานนะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของ Pixabay ใช้งานง่ายนะครับ นี่เสียงก็อยู่ประมาณนี้นะครับ เสียงเขาจะคลีนนะครับ เสียง ต่างๆมีให้เลือกนะครับ เวลาอยากจะทดสอบฟังเสียงก็กดปุ่ม กดตรงนี้ได้เลยนะครับ ลองฟังดูนะครับ เวลาเราอยากจะเอาไปใช้งานนะครับ ปุ่มดาวน์โหลดจะอยู่ข้างหลังนะครับ เราก็คลิกดาวน์โหลดตรงนี้ นะครับ เพียงเท่านี้เองนะครับ เราก็จะได้ ไฟล์ เสียงเอฟเฟกต์ไปใช้งานแล้วเห็นไหมครับ เสียงก็จะเป็นไฟล์ เอ็ม พี สาม นะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ มีเยอะแยะเลยนะครับเสียงต่างๆ ถ้าเราหาไม่เจอนะครับ เราสามารถพิมพ์ค้นหาตรงเนี่ยครับ ค้นหาเสียงเอฟเฟกต์นี้ได้นะครับ สมมุติเราจะพิมพ์เสียงว้าวเหมือนเดิมนะครับนี่ แล้วก็อ่าเนี่ยนะครับ กด enter เลย เราก็จะได้เสียงว้าวออกมานะครับ ลองดูว้าวแบบนี้เป็นยังไง เห็นไหมครับ ถ้าต้องการอยากได้เสียงว้าวแบบนี้ก็กดดาวน์โหลดนะครับ เพียงแค่คลิกเดียวนะครับ เสียงก็จะเข้ามาอยู่ใน คอมพิวเตอร์เราแล้วนะครับ เราก็กดเซฟเนี่ยครับ เพียงเท่านี้เองนะครับ เสียงมีเยอะแยะนะครับ เว็บไซต์ Pixabay ก็ขอฝากไว้เป็นเว็บที่สามนะครับ ที่อยากจะแนะนำให้รู้จักในคลิปนี้นะครับ ต่อมานะครับ เรามาดูเว็บที่สี่กันนะครับ เว็บที่สี่นี้ที่จะแนะนำก็คือเว็บ zapsplat dot com นะครับ นี่พิมพ์เข้าไปเลยว่า zapsplat dot com นะครับ อ่า Sound Effect เหมือนกันนะครับ เป็น คลัง Sound Effect ที่ใหญ่ที่สุดนะตอนนี้นะครับ นะครับ อันแรกเลยนะครับ ที่เป็นตัว Z กับตัว S นะครับ zapsplat dot com เนี่ยนะครับ ก็คลิกเข้าไป นี่นะครับ เป็นแหล่งรวมนะครับ แหล่งรวม Sound Effect ที่ฟรีนะครับ Get Start ตรงนี้แล้วก็คลิกเข้าไปเลยนะครับ เว็บไซต์นี้นะครับจะต้องมีการ register ก่อนนะครับ หรือสมัครสมาชิกก่อนนะครับ เราก็ใส่ first name เข้าไปให้เรียบร้อยนะครับเมื่อกรอกเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ เราก็ทำการ register ได้เลยนะครับ ก็คลิก register ครับ นี่ เราก็จะเข้ามาใช้งานในส่วนของ ZapSplat ได้แล้วนะครับ จากนั้นนะครับที่ข้างบนก็จะมีมีเมนู Home อ่ามีเมนู Sound Effect นะครับอ่าเราก็คลิก Sound Effect เนี่ยนะครับ ก็จะมีหมวดหมู่ให้เราเลือกเยอะแยะเลยนะครับนี่มีหมวดหมู่ให้เราเลือกเยอะแยะ ไม่ว่าจะเป็นเสียง Animal เสียงสัตว์ เสียง อ่า Horror เสียง Impact ต่างๆ ให้เราเลือกเยอะแยะเลยนะครับนี่เราก็ลองเลือกสักอย่างหนึ่งนะครับ สมมุติผมเลือกสปอร์ตตรงนี้ผมก็คลิกเข้าไปนะครับ เนี่ยนะครับมีเสียงเยอะแยะมากมายเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นมงกุฎแบบนี้นะครับ จะใช้ได้เฉพาะเป็น Pro Member เท่านั้นนะครับ เราจะไม่สามารถใช้เสียงที่มีมงกุฎเราก็ต้องเลื่อนดูมีไหมนะครับ เลื่อนไปดู นี่นะครับข้างล่างเนี้ยนะครับ ลองฟังเสียงดูนะครับ นี่นะครับ เสียงประมาณนี้นะครับ ถ้าเราต้องการอยากจะดาวน์โหลดก็ กดปุ่มดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ กด เอ็ม พี สาม นะครับ เราก็เลือกฟรีดาวน์โหลดข้างบนนะครับ นี่ที่เป็นสีชมพูนะครับ แต่ถ้าอัปเกรดแล้วก็สามารถกดดาวน์โหลดเป็นสีเหลืองได้นะครับ เรา คลิกดาวน์โหลดเป็นสีชมพูตรงนี้นะครับ นี่นะครับ เพียงเท่านี้เองนะครับ เราก็จะได้ไฟล์เสียงเอฟเฟกต์นั้นมาไว้ในคอมพิวเตอร์เราแล้วนะครับนี่ นะครับ เราก็สามารถเลือกหาดูได้นะครับ ไฟล์เสียงไหนที่เราอยากจะ ใช้งานนะครับ ลองฟังอันนี้ดูนะครับ เราก็ดาวน์โหลดได้นะครับนี่เลือกเป็น เอ็ม พี สาม ซะนะครับ เราก็กดเลือกดาวน์โหลดข้างบนนะครับฟรี เอ็ม พี สาม ตรงนี้นะครับ นะเราก็จะได้ไฟล์เสียงมาแล้วเห็นไหมครับนี่เพียงเท่านี้เองนะครับ มีเยอะแยะเลยนะครับสำหรับ ZapSplat เนี่ยนะครับ มีไฟล์เสียงเป็นคลังไฟล์เสียงเลยว่างั้นนะครับ เราสามารถ เลือกหาไฟล์เสียง Sound Effect ไปประกอบอคลิปเรานะครับ ได้อย่างสบายใจเลยนะครับนะประมาณนี้นะครับในส่วนของ ZapSplat นะครับ ต่อมานะครับเราไปเว็บสุดท้ายกันนะครับ ที่จะแนะนำในคลิปนี้นะครับสำหรับ คลังเสียงเอฟเฟกต์นะครับ ตัวสุดท้ายที่แนะนำมันอยู่อยู่ใน YouTube นะครับนี่ ซึ่งเป็นคลังเสียงที่ฟรี และก็เอาไว้ให้เราโดยเฉพาะเลยนะครับ เพียงเราคลิกเข้าไปที่ YouTube นะครับ จากนั้นนะครับ ให้เราไปคลิกไอคอนของตัวเองนะครับ แล้วก็เลือก ดูช่องของคุณตรงนี้นะครับ ดูช่องของคุณคลิกเข้าไปนะครับ พอคลิกเข้ามาแล้วนะครับ อ่าก็มาเลือกที่จัดการวิดีโอเนี่ยนะครับ การจัดการวิดีโอก็คลิกเลยนะครับ อพอคลิกเข้ามาที่การจัดการวิดีโอนะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ แล้วเรามาดูที่เมนูด้านซ้ายมือนะครับ เมนูด้านซ้ายมือจะมีคำว่าคลังเพลงและเสียงเห็นไหมครับ นี่คลังเพลงและเสียงเราก็คลิกเลยนะครับ พอคลิกเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับ ก็คือคลังเพลงและก็เสียงเอฟเฟกต์นะครับที่ YouTube นั้นนะครับได้ รวบรวมมาไว้ให้เราเป็นคลังเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสียงเพลงประกอบคลิปนะครับ เราก็สามารถดาวน์โหลดตรงนี้ไปใช้งานนะครับ เปิดฟังที่ปุ่มตรงนี้นะครับ นี่ผมเปิดฟังให้ดู นี่นะครับ ถ้าเราชอบแนวแบบนี้นะครับ เราก็คลิกดาวน์โหลดที่อยู่ข้างหลังตรงนี้นะครับได้เลยนี่นะครับ คลิกปั๊บนี่นะครับ ก็จะมาเซฟไว้ในคอมพิวเตอร์เราเป็นไฟล์ เอ็ม พี สาม เรียบร้อยแล้วนะครับ นอกจากนั้นเรายังสามารถเลือก track ต่างๆได้นะครับ นี่ผมเลือกคัดกรอง เราจะเลือกชื่อ track ก็ได้ประเภทอารมณ์ศิลปิน ระยะเวลาก็ได้นะครับ สมมุติว่าผมเลือกแนวอารมณ์ มันก็จะมีแนวอารมณ์มาให้เราเลือกเห็นไหมครับ นะเยอะแยะเลย อันนี้คือในส่วนของเพลงนะครับ ในส่วนของดนตรีประกอบนั่นเองนะครับ แต่ที่นี้ในคลิปนี้นะครับครูติ๊กก็จะมาแนะนำเอฟเฟกต์เสียงใช่ไหมครับ ก็ต้องมาที่ส่วนเอฟเฟกต์เสียงกดตรงนี้เลยนะครับ เนี่ยนะครับเอฟเฟกต์เสียงนี่มีเยอะแยะเลยนะครับ เราก็สามารถกดคลิกฟังได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น เสียงเด็กนะครับกำลังเล่นเนี่ย คลิก play นะครับ เสียงประมาณนี้นะครับ เราก็สามารถดาวน์โหลดไปใช้งานก็กดปุ่มนี้นะครับนี่ นะครับ มีเยอะแยะเลย แต่ที่ของ YouTube เนี่ยนะครับ เราก็สามารถคัดกรองได้นะครับ ชื่อ track หรือหมวดหมู่เราเลือกหมวดหมู่ดูนะครับ นี่ก็จะมี เสียงเดือนนะครับ บรรยากาศสัตว์การ์ตูน ฝูงชนประตูฉุกเฉิน เสียงประกอบเยอะแยะเลยนะครับ สยองขวัญนี่ ครัวเรือนก็มีนะครับ แล้วแต่เราจะจะเลือกอะไรเลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สมมุติผมเลือก เสียงประกอบนี่ตัวติ๊กตรงนี้ก็กดใช่นะครับ นี่เขาก็จะมาเสียงประกอบนะครับ ยกตัวอย่างเช่นเสียงนี้นะครับ เนี่ยนะครับ ก็สามารถเลือกฟังเสียงได้ แล้วก็ถ้าชอบก็กดดาวน์โหลดแบบนี้เองนะครับ ใน YouTube เนี่ยใช้งานฟรีนะครับ ไม่ต้องคลิกอะไรมากเลยนะครับ สามารถ อชอบเสียงไหนเลือกเสียงถูกใจแล้วก็สามารถคลิกดาวน์โหลดข้างล่างข้างหลังนะครับ แล้วก็เอาไปใช้งานได้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นการรวบรวมนะครับ Sound Effect แล้วก็เพลงนะครับมาไว้ให้เรานะครับสำหรับ YouTube Studio นะครับเข้ามาใช้งานกันได้นะครับ อันนี้ก็เป็นคลิปแนะนำนะครับทั้ง ห้า เว็บไซต์รวบรวม Sound Effect นะครับก็เอามาฝากกันนะครับสำหรับ ผู้ที่ต้องการอยากจะได้ Sound Effect ไปใช้งานแบบฟรีนะครับแล้วก็ มีเสียงคุณภาพนะครับห้าเว็บไซต์ที่แนะนำนี้ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับก็ฝากไว้สำหรับ คลังเพลงและก็คลังเอฟเฟกต์นะครับก็สามารถดาวน์โหลดไปใช้งานกันครับ ครับและนั่นก็เป็นการแนะนำ ห้า เว็บไซต์ดาวน์โหลด Sound Effect ฟรีสำหรับงานวิดีโอที่ไม่ติดลิขสิทธิ์นะครับทั้ง ห้า เว็บไซต์นี้นะครับก็เป็นแหล่งให้บริการดาวน์โหลดเสียงเอฟเฟกต์ฟรีนะครับที่ยูทูบเบอร์และคนทำคลิปส่วนใหญ่เนี่ยใช้กันนะครับครูติ๊กก็ นำมา ฝากเพื่อนๆนะครับที่ต้องต้องการเสียงเอฟเฟกต์ต่างๆที่เหมือนชาวบ้านเขาที่อยากที่มีกันในโลกออนไลน์นะครับเราก็สามารถดาวน์โหลดมาใช้งานแล้วก็ลองมาลองใช้งานกันดูนะครับเพื่อมาประกอบคลิปของเรานะครับก็ฝากไว้นะครับสำหรับ ห้า เว็บนี้นะครับเป็นเว็บที่ผมชื่นชอบนะครับในการที่จะดาวน์โหลดไฟล์เอฟเฟกต์มาใช้งานนะครับก็ฝากกันไว้นะครับก่อนจากกันถ้าชอบคลิปนี้ชอบแนวทางของช่องนี้นะครับก็ช่วยกดแชร์กดไลค์ถูกใจก็กดติดตามทั้ง ห้า ช่องทางของห้องเรียนครูติ๊กนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
เข้าใจได้ ทุกที่ ทุกเวลา แค่เปิด